โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนรับท่าทางฟรีๆชุดฟรีๆนะครับแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับสิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับวันนี้พี่จะมาอัปเดตทุกอย่างเลยนะครับพร้อมกับอัปเดต Free Fire Advance ด้วยนะครับที่จะเข้ามาเร็วๆนี้นั่นเองนะครับผมมาโอเคนะครับก่อนจะรับชมกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่กันด้วยนะครับผมก็พี่ไปเห็นมาใน ไอ จี นะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยจะเข้ามาในส่วน พวกโหมดนะครับ rank โหมด rank ต่างๆนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นโหมด rank วางระเบิดโหมด rank ทั่วไปจัดลำดับทั่วไปนะครับหรือว่า สี่ วี สี่ นั่นเองนะครับผมก็จะมาในแบบนี้แบนเนอร์แบบนี้เลยนะครับพี่เห็นแบนเนอร์ตัวนี้เนี่ยในใน ไอ จี มานะครับพี่ก็เลยนำมาให้น้องดูนะครับว่าเป็นกิจกรรมแบบไหนนั่นเองนะครับก็จะมาเป็นแบบ season เลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้ ฝั่งซ้ายมือนะครับซ้ายไอ้ขวามือนะครับผมขวามือบนเนี่ยนะครับมันจะมีแต้มนะครับแต้ม rank ตัวนี้หรือเป็นแบบไหนพี่พามาดูนะมันจะเป็นแต้มตรงนี้นะเอ่อเดี๋ยวพี่ขอเข้าไปใน Free Fire ตัวนี้ก่อนมันจะอยู่ตรงร้านค้าแล้วก็แลก item แล้วก็เป็น token rank นะครับตัวนี้นี่เลยนะครับเป็น token rank ตัวนี้เลยนะครับเราก็สามารถมาแลกชุดได้นะครับแต่ว่าในกิจกรรมในส่วนนี้เนี่ย ก็คือเหมือนแบบว่าเราใช้แต้ม token rank เนี่ยมา redeem หรือว่าแลกของได้ฟรีๆเลยนะครับแล้วก็จะมีให้เก็บสกอร์นะครับผมถ้าเราสกอร์ผ่านในแต่ละ rank เนี่ยเห็นปะ มันก็จะมีของฟรีพวกรูปโปรไฟล์รูปพื้นหลังเสื้อ rank แดงแล้วก็ ท่าทางนะครับใน rank ยังไงใน rank Master นะครับแต่ว่าใน rank Grand เนี่ยน่าจะมีของรางวัลเหมือนกันนะครับเพราะว่ามัน view all อยู่ตรงนี้น่าจะเปิดทั้งหมดนั่นเองประมาณนั้นนะครับทีนี้ในกล่องในส่วนตรงนี้เนี่ยพี่ให้เดาน่าจะเป็นชุดตัวนี้หรือเปล่านะครับชุดนี้น่าจะฟรีหรือเปล่าพี่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับในส่วนนี้นะเห็นไหมส่วนแถบข้างบนนะครับไอคอนข้างบนเห็นปะนี่นะครับ บี อาร์ บี Rank นะครับก็จะเป็นเหมือนโดดร่มนะครับแล้วก็ ซี เอส Rank ก็จะเป็นของยังไงอะ ของ สี่ วี สี่ นะครับแล้วก็ Boom Squad ห้า วี ห้า เนี่ยก็จะเป็นโหมดตัวนี้นะครับเป็นโหมดตัวนี้วางระเบิดแน่เลยนี่ครับนี่นะครับวางระเบิดจัดลำดับนั่นเองนะครับบอกเลยว่าโคตรมันนะครับมันจัดๆแน่นอนนะครับสำหรับ rank จัดลำดับใหม่นั่นเองนะครับโหสนุกแน่นอนนะครับสำหรับโหมดวางระเบิดนั่นเองนะครับผมก็จะมีสาม สาม rank นะครับสาม rank ที่มีของฟรีนะส่วน สี่ วี สี่ เนี่ยเขายังไม่ไม่ไม่เปิดออกมาพี่เห็นแค่นี้นะพี่ก็เลยนำมารีวิวแค่นี้ก่อน นะครับไม่รู้ว่าท่าทางอะไรนะสี่สิบวันเลยมั้งเนี่ยเห็นไหมสี่สิบ ดีก็จะเป็นเหมือนสี่สิบวันอ่ะโอ้ยเดือนเดือนเศษๆเลยนะครับสำหรับ rank Master นะแต่ rank Grand เนี่ยพี่ว่าน่าจะเป็น อะไรสักอย่างแต่เขายังไม่เปิดให้ดูไงพี่นำมาแค่นี้ก่อนไงเออนะครับเนี่ยก็นำมารีวิวแค่นี้ก่อนนะครับให้พี่เดาเนี่ยชุดนี้น่ะฟรีสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับเอา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่ชัวร์นะครับเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลยังไงเดี๋ยวพี่มาคอมเมนต์หรือว่าทำคลิปบอกแล้วกันเนาะในส่วนนี้นะครับผมของฟรีเยอะจะจัดในส่วน patch นี้เนี่ยนะครับผมแล้วก็ patch หน้าด้วยนะครับทีนี้มา สรุปเรื่องนี้ก็จบไปแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูทางด้านของยังไงอะ Free Fire Advance บ้างนะครับว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวพี่พาเข้ามาดูกันเลยนะครับส่วนลิงก์ตัวละครก็ยังเหมือนเดิมครับผมนี่นะครับยังอยู่เหมือนเดิมนะใน patch หน้านะครับผมไม่หายไปไหนนะครับไม่หายไปไหนนะอันนี้เป็น Free Fire Advance เลยนะครับแล้วก็สำหรับตัวละครใหม่นะครับเป็นตัวละครปริศนานะครับเป็นตัวละครตัวนี้เลยนะครับผม skill เนี่ยก็คือปล่อยโดรนไปหาศัตรูอยู่ใกล้ที่สุดในระยะหนึ่งร้อยเมตรด้านหน้านะครับปล่อยคลื่นนะครับระเบิดรัศมีกว้างห้าเมตรนะครับลดความเร็วเคลื่อนที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการยิง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และสร้างความเสียหาย ยี่สิบห้า หน่วยครับเป็นระยะเวลา ห้า วิ cooldown หนึ่งร้อย วินั่นเองนะครับพี่จะสรุปให้ฟังนะครับสำหรับตัวละครนี้เนี่ยก็คือ เป็นเหมือนว่าถ้าเราเจอศัตรูใช่ไหมเรากด skill ตัวเนี้ย skill โดรนตัวเนี้ยโดรนเนี่ยมันจะบินไปหาศัตรูแล้วครับผมแล้วก็เปิดเป็นเหมือนแบบโคโน่เลยปั้งทีนึงแล้วก็ทำ damage กับศัตรูด้วยนะครับนิดนึงไม่เยอะมากนะครับแล้วก็มันจะ slow ศัตรูด้วยนะครับเหมือน slow วิ่งช้าๆนะครับแล้วก็ตัด damage ด้วยนะครับจากนั้นเนี่ยตอนที่เขา slow เนี่ยเราก็สามารถยิงเขาได้เลยนะครับโอ้โหโกงจัดๆเลยนะครับสำหรับ skill ตัวนี้นะก็จะเป็นรูปโดรนแบบนี้เลยนะนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสาม สี่ ห้า หกเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับตามนี้นะครับสำหรับ ตัวละครใหม่นะครับส่วนนะครับมิชานะครับมิชาก็มี skill ที่จะอัปเดตเข้ามานะครับนี่แต่ตอนนี้มันเซ็นเซอร์อยู่เห็นไหมมันเขียนว่า ที ยี่สิบเจ็ด C skill อะไรสักอย่างนะครับนี่นะครับก็คือมี skill ใหม่แน่นอนนะครับผมแล้วก็จะมี ตัวละครไหนอีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ปะเนี่ย น่าจะเป็นร่างสองหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะเนี่ย skill ตัวเนี้ยน่าจะเป็นเพิ่มมาอีกหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันเขียนว่า ที ยี่สิบเก้า นะครับน่าจะอัปเดตเข้ามาในส่วน patch หน้านั่นเองนะครับแล้วก็อัปเดตอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของ ท่าทางนะครับท่าทางมีแปลงร่างด้วยนะเออนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูนี่ เอออันใหม่นะครับผมก็จะเป็นอ่าถ้า เริ่มต้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับสวมใส่อุปกรณ์แปลงกายนะครับเพื่อเปลี่ยนชุดเอกลักษณ์ของคุณในขณะเล่นเฮ้ย เหมือนแบบว่าเราเราแปลงร่างเป็นอีกร่างหนึ่งนะครับสำหรับท่าทางตัวนี้นะเพิ่มมาช่องใหม่ด้วยนะครับเพิ่มมาช่องใหม่ด้วยนะอันเนี้ยนะครับเมื่อสวมใส่แล้วสามารถกดใช้ได้นะครับจากหน้า อะไรวะเนี่ยค้างท่าทางนั่นเองนะครับโอ้ยเป็นแบบไหนวะเนี่ยอยากลองแล้วแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ขึ้นนะเห็นปะ นะครับผมนะเดี๋ยวรอ patch หน้าแล้วกันถ้ามายังไงเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งละกันในส่วนนี้นะครับไอ้กล่องอะไรวะเนี่ยเปิดไปเปิดทิ้งไป โอ้โห กล่องเค็มชิบหาย เปิดไปโอ้โห โอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับสิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่ส่วนอย่างอื่นเป็นห้องแลบนะห้องแลบก็ยังไม่เปิดเหมือนกันนะครับห้องแลบตรงเนี้ยนะครับนี่ห้องแลบยังไม่เปิดเลยนะครับแล้วก็จะมีดาว rank นะครับนี่โหมดจัดลำดับทั่วไปนะครับนี่ดู เฮ้ย rank บอลมีดาวด้วยดาวสีส้มอย่างสวยนะครับดูดิ โอ้โหอันนี้ rank บอลนะ rank บอลนะ โคตรเท่นะครับผมแล้วก็ สี่ วี สี่ ก็ปกติครับผม สี่ วี สี่ ปกติทุกอย่างเลยนะครับไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วก็สำหรับโหมด สี่ วี สี่ นะครับพี่ลองไปลงเล่นมานะครับก็คือใน map เนี่ยตรงแถบชื่อรายชื่อเพื่อนรายชื่อเราอ่ะมันจะมีสีด้วยนะครับอ่าสีไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละคนนะสำหรับโหมด สี่ วี สี่ นะครับแล้วก็ใน map นะครับก็จะเปลี่ยนสีด้วยโอ้โหอย่างเท่นะครับเดี๋ยวพี่มารีวิวอีกรอบนึงหรือว่าใครที่อยากดูคลิปสั้นๆนะครับรีวิวแบบย่อๆรวดรัดนะครับผมก็สามารถดูใน TikTok ได้เลยนะครับพี่ทำคลิปสั้นๆลงใน TikTok ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับรีวิวพวก ยังไงของฟรีต่างๆนะครับสิ่งที่จะอัปเดตในส่วน patch หน้านั่นเองนะครับแล้วก็จะมี skin คู่หูฟินนะครับนี่ฟิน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 สำหรับ skin คู่หู ปลาฉลามนั่นเองนะครับอย่างเท่เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆตัวใหญ่ๆแล้วกันนะครับอยู่ตรงนี้นี่เป็นไง อย่างเท่ดูดิโอ้โห โคตรเอานะครับก็ จะประมาณนี้แหละนะครับสิ่งที่อัปเดตใหม่ล่าสุดสำหรับของฟรีนะครับผมอ่าภารกิจ rank นั่นเองนะครับรับท่าทางฟรีๆด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ